พี่น้อง เบิ่งป่าเห็ดหลุม อยู่สวีเดนเขาเจ้าเก็บไปขายในตลาดนัดพี่น้อง แต่สว่ามันกินบ่ได้เด้อพุ่น กรอบกรอบพุ่นพี่น้อง ขาสั้นๆ พวกอยู่ในป่าหญ้ามันสิขาสั้นเด้พี่น้อง ถ้าพวกอยู่ในป่าบ่แม่นป่าหญ้านี่มันสิขายาวมันงาม กรอบกรอบพุ่นน้อง นี่พี่น้องพุ่น ดอกบานมันดอกใหญ่มันพี่น้อง อันนี้ยายอ่อนบ่เก็บเด้อนี่ พี่น้องเบิ่ง นี่ดอกหน่อยมันเอาดอกตูมมันพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอา หลายคักหลายเนี่ย น้องเบิ่งฝ่ามือข่อยดู หอมพี่น้อง ออกเป็นจั่งซี้ล่ะ ป่านี่ออกซุปีซุปี ออกหมดปีพี่น้อง บ่แม่นว่าซุปี ออกจนว่าหมดพุ้นละ หน้าฮอดหน้าหนาวพุ้นละมันออก หอมหอม เบิ่งเครื่องเป้งเค็งอยู่พี่น้อง เบิ่งเครื่องเป้งเค็ง หลายคักพี่น้อง เห็ดแนวหนึ่ง วายแนวหนึ่งก็ออกต่อพี่น้อง พาเบิ่งซุ้มนี่บัดนี้ เบิ่งซุ้มนี่พี่น้องบัดนี้ มักออกนำป่าหญ้าจั่งซี้เด้อพี่น้อง ออกป่าหญ้าจั่งซี้ล่ะ อันนี้บานนี่แก่แล้วพี่น้อง แก่แล้ว อันนี้พอขึ้นมาส่ำหนึ่งนี่บ่ทันแก่ปานใด พวกนี้เฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้ว วายแล้ว เบิ่งรุ่นนี้พี่น้องบัดนี้ เบิ่งรุ่นน้อยบัดนี้ เบิ่งรุ่นน้อย นี่รุ่นน้อยพี่น้อง ขากรอบกรอบมันถืกฝน นี่รุ่นน้อย ขายได้เด้พี่น้อง ยายอันอิหยังล่ะ ข้อยหลงชื่อลาว ลาวไปขายตลาดนัดสวีเดน ลาวเก็บไปขายเห็ดเผิ้งเห็ดหยัง ลาวเก็บขายหมดแหละพี่น้อง หากินหาลาวก็ขายได้ พี่น้อง งามบ่ งามบ่พี่น้อง อันนี้ดอกตูมมันเด้อพี่น้อง ดอกตูมมัน ดอกใหญ่มันก็ใหญ่ส่ำกะต่ากระด้งพู้นแหละพี่น้อง